สวัสดีครับวันนี้ช่างอ้อนไม่มีงานทำวันพุธมาสู่ปลาบ่อในบ่อครับในโอ่งครับเนี่ย มีคนมาช่วยสองคนครับมีนายหนุ่มกับตาเปียกครับเนี่ย ตาเปียกแกมาคอยช่วยจับ แล้วก็ช่างอ้อนกำลังวิทน้ำอยู่ครับเอาจับกล้องครับแล้วก็ถ่ายให้ใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับช่างอ้อนวิทย์ปลาบ่อนะครับ ชาวเน็ตต้องการแบบนี้ก็มาได้เลยนะครับปลาช่างอ้อนอย่างมากเลย ตัวละกิโลก็มี ตัวละ2 ขีดก็เยอะ ครับ ถ่ายไว้เลยครับให้ได้5 นาที10 นาที ครับ ช่างอ้อนวันนี้วันพุธว่างงานก็เลยมาหาวิทย์ปลาบ่อ เลี้ยงไว้ในโอ่ง เลี้ยง6 เดือนได้ปลา200 กิโล เอาปลาข้าวขุนครับ มีปลาหมอเป็นส่วนใหญ่ ตาเปียกช่วยจับเห็นไหมครับปลาไปแล้ว ตาเปียกช่วยจับเลยครับ ปลาไปแล้วครับ
เฮ้ยมา เต็มเลย
ฮะ
เดี๋ยว
เอาจับก่อนจับก่อน
เต็มเลย
หันไปดูตาเปียกช่วยจับ
โอ้ย
เออเนี่ย ช่วยจับเลย ปลาเยอะจริงๆดูนะครับ เอาเทใส่ถัง
เดี๋ยว
เออนะดูคนช่วยจับ ปลาเยอะจริงๆครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไม่ต้องเอาอมมานี่ลงไปนู่น
มาเดี๋ยวจะถ่ายในโอ่ง ชาวเน็ตมาดูนะครับ ว่าปลามันเยอะขนาดไหน ดูนะครับ ดูตัวปลาครับ ปลาเยอะมากดู นี่ต้องเอาเลี้ยงเอาไว้ประมาณสัก4 เดือนกว่าๆครับ โดยใช้ปลายข้าว เป็นตัวขุน ครับเอาถ่ายต่อให้ครบ5 นาที เดี๋ยวจะวิทย์ต่อ ครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ช่างอ้อนลำบากลำบนต้องเลี้ยงปลากินเองครับทุกวันนี้ถ้าบ้านนอกเราไปขุดบ่อเขาก็ไปขโมยหมดแล้วก็มาเลี้ยงไว้ในโอ่งครับ เชิญจับกล้องให้หน่อยครับ โอ้โหมันเยอะจริงๆดูปลาครับ ช่างอ้อนลงมาวิทย์ในโอ่ง
เอาอันนี้สองก่อนไหมน้องเอา เท่าไหร่กันนะ
กดแล้วมันถ่ายแล้ว
เอาที่สองก่อนนะ
มันกำลังถ่ายอยู่ให้มันครบ5 นาที
เอาที่สองก่อนเออน่ะ
ดูนะครับ
โอ้ยไม่ใช่น้อยๆด้วย นู่น
ดูตัวปลาครับดูตัวปลา
เว้ย โอ้
ลองดูครับนี่เห็นไหม
โห
กล้องอ่ะหันจับหน่อยสิ ตัวปลาเยอะมาก อันนี้เลี้ยงไว้ประมาณ3 เดือนครับ เนี่ยแล้วก็หันมาส่องตะอ้อนกำลังจับอยู่ เอามาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆลงมานี่ด้วยยืดกล้องอย่างนั้นอย่างนี้ให้เห็นตัวปลาทั้งใน เห็นไหมครับเยอะมาก อันนี้ไม่ใช่เลี้ยงนะครับเพราะว่าผมไปสูบมาจาก ไอ้บ่อแล้วมาขังไว้ประมาณ3 เดือน เอา ดูสิครับเนี่ยดู
ดู ดูตัวใหญ่ๆก็มีด้วยนี่โอ้ตัวใหญ่ด้วยนี่
ส่องข้างในนี่ เป็น3 4 5 โลเนาะเอาลงมาเนาะเอามาปล่อยไว้โอ้โหมันก็เยอะดิโอ่งแค่นี้นะครับสามารถเลี้ยงได้ดีขุนด้วยปลายข้าวแล้วก็เอาปลาเล็กผสมไว้ให้ปลาช่อนมันกินด้วย ครับดูตัวช่างอ้อนเหนื่อยเจ็บเอว ดูใหม่นะครับเดี๋ยวตักให้ดู นี่ครับดูนะครับเนี่ย เห็นไหม
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เยอะจริง เอาเทออกไป
โอ้
ว่าถ้าบ่อมีชุ่มใครจะว่ายังไงเราไม่รู้แล้ว <laughs> นี่ยังจับแค่บ่อเดียว
โอ้โอ้โอ้
มันอ้วนบึกเลยไหมเอามาขุนเข่าไว้เห็นไหม นี่ตัวอ้วน
โอ้หวังแต่นั่นแหละลูก แต่ว่าถ้าคนอยู่ทางบ้านนี่ไม่ต้องหวังหรอกดูให้ แต่ว่าจะไปไหนก็ต้องดูหมอ
นี่ดูนะครับดู
ว่าตอบ
ถ่ายดูได้เลยครับ
เคยจนบ่ได้
ปลาที่มันขังไว้ในโอ่งเลี้ยงไว้เนี่ยประมาณ3 เดือนครับ โตไวด้วยคนมีโอ่งชอบไปทุบทิ้งเนาะ เขาไม่เลี้ยงปลาเราเลี้ยงปลาได้ ครบ5 นาทีแล้วก็ปิดเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับดูตาเปียกครับแกทำของแก
เฮ้ยกลองแมว
ครับครบ5 นาทีแล้วก็สวัสดีครับชาวเน็ตครับช่างอ้อนก็ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ